สวัสดีครับพ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัยปู่กับหลานน้อยนะครับผม คลิปนี้ อยู่ที่ ทงหน้าโคกอีโดยนะครับผม
เร็ว
พร้อมกับอามาหลานน้อยกับมาครับ
สวัสดีค่ะหนูไปเจอคนอุดรจ้า
แก <laughs> เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมอ่าบ้านดิน อันนี้หลานสาวหลานน้อยภู ภูตะวันอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวเรียนเรียนเรียนแห้งไหลไปนี่
เอ่ย
มันหลุดเฟรม
สวัสดีค่ะ
โอ้คือสิสวัสดีแห้งแท้อันนี้คือคืออะไรนี่
ชิตัง
คิกตังชิตังนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า
เอ๊ะ
จะพาขึ้น
สวัสดีครับ
ขึ้นไปชมบ้านบ้านดิน
บ้านดิน
นะครับ บ้านดินของตามประสามะเดี่ยวนะครับ
ว้าย
เอ้ยบรรยากาศ ต่างไฟพิงยามแมลงนะครับ อันนี้เป็นกองดินที่จะ กองดินที่จะไปซ่อมบ้านดินนะครับ ที่จะมาต่อเติมบ้านดินทำให้มันสมบูรณ์แล้วก็จะ ใส่อ่า ใส่เอิ่นว่า ใส่น้ำยาประสานเนาะ นี่เป็นบ้านของมะเดี่ยวนะครับเป็นบ้านทุ่งนา นะครับเป็นบ้านทุ่งนาตามภาษามะเดี่ยวพูนหลานน้อย ครับ <laughs> เดี๋ยวปู่จะขึ้นไปดูหลังคาบ้านดิน
บ้านดินนะคะ
โอเค
แอบเปีย
ได้ขึ้นไปเบิ้งนะครับผม
มันจะมีบันไดเพื่อ
เพื่อให้ขึ้น
จะมีบันไดเพื่ออะไร
อ่ะ จะขึ้นไปเบิ้งนะครับ
หลังคาจะมีบันไดได้ไหม แล้วขึ้นตาปูดไปไหม เอาดิขึ้นขึ้นตาปูดเหรอ ตาปูด
อือหือ
เบอร์คุณตาอย่าเอาไม้ขึ้นมา
<laughs>
Seven
โอ้โห
six seven
เอ้าอันนี้มาปะแนนแล้วแต่นี่
เมื่อกี้เราลงได้
<laughs> เอาขี้ดินมา ปะ
บานดินบานดินบานดิน
อ่ามัน มันอ่า
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพา
ฝน ฝนอ่าฝนตกห่ำนะครับที่ตั้งแต่ก่อนหน้าฝน
พุทธายังไม่ได้อาบน้ำใช่ไหม คนที่สุด
มันกะ
บ้า
มีฮอดหญ้าเกิดพุ่นละ อันนี้จะมา
โห พี่พุทธาเรามาดูกล้องดิ เราไม่ใช่ให้พุทธาไปยืนอยู่ตรงกล่องอยู่ตรงพ่อเดียว นั่นไง
โอเค
หนูยังไม่หนูยังไม่ได้พูดเลย นั่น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 มันกลับ
หลานหน่อย คิดถึงปู่ไหม
ยี่จริง แต่ไปเต้น แล้วกูคุณยายใจ
รักปู่เหรอรักปู่คนเดียวแล้วอืม
โอ้
อ่า ปู่กลับบ้านไม่ต้องร้องไห้นะวันนี้นะ พรุ่งนี้ปู่ก็กลับแล้วนะ โอ้ยบรรยากาศคุณนะครับอ่าเป็นบรรยากาศภูเขา ภูเขาอยู่ถ้ำขามที่เฮาขึ้นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่ถ้ำขาม อ่า
ว่า
มี
หนึ่งสองหก
มาคอยปะ
หนึ่งสองห้าหนึ่งสองหกหกเจ็ดแปดดาบูดาบู
คอยปะ ไม่ไม่ต้องมาใกล้กล้อง
ว้า
<laughs> อ่าถ้ามาใกล้มันไม่เห็น
เนี่ยใครใคร พี่ชาย
นี่เปรียบ
ถ้าใครเปิดแรงอยู่ตรงนี้
อ่านี่
เห็นไหม
<laughs>
นี่ก็กดที่
ยามเสายามแรงหามาปั่น
ติ๊ด
หาปั่นขี้ตมนะครับเป็นปั่นขี้ตม
ค่อยตึ๊ด
เมืองเมื่อ
อะไร
คนเล่นที่ดิน
<laughs> เท่
<laughs>
ไม่เปลี่ยนทานมันผ่านมันหมด เหรอ
เป็นดินปะ
ทำไมวะ
เล่นดินอยู่
ทานหมด
<laughs>
ก็เปลี่ยนฐาน อันนี้เอาทิ้งอันนี้ทุกฝั่ง
บ้านดินบ้านที่สร้างด้วย แรง แรงกายตัวเองนะครับ
ตีตีตัดแขนเราหายอ่ะ
แรงโดยแห้งเจ้าของ เนี่ย
นี่ไง
ค่อยมาใส่เทละปั่นเอาส้มส้มโยอันนั่นเอาไปตากไว้ให้ยังนะ
ตีตี
เฮ็ดเล่าเดี๋ยวก็อันเฮ็ด
ตีตี
ฉาบบัดนี้
ตี
ฮะ
ฉาบเอ้ยเดี๋ยวก็เฮ็ด
ตีตี ตี
เฮ็ดเป็นหม้องจับ
ตีตีตี
เฮ็ดเป็นหมองจับ
ตี ปลาเลย บอกว่า
อยากเล่นอยากเล่น
บอกว่า
ไม่ไปกวนปู่แล้ว
บอกว่า บอกว่า
<laughs> ควรปูคักขนาดปูตะ ยูทูบเบอร์หน่อย
ตาไม่โดดตา
<laughs>
โหลงมา
มันยังไม่แข็งแรงเนี่ยพ่อทำอันนี้อยู่เนี่ย
โอ้ลงมา
โอเคเดี๋ยวปู่ตามไป
ที่จริงมันเป็นบ้านไม้แต่มันทำมา
ตัวนี้มันยังบ่บ่เป็นปูนนะครับก็คืออ่ามันจะเป็นมีอ่า
มันก็เลยสัก
เสาผ้าเครื่อง เสาก็คือเป็นเสาอ่าซุ่มซุ่มซุ่มนั่นนะครับที่ที่กองอยู่น่ะเป็นเสาไม้ไม้ไม้แข็งแรงเลยล่ะนะครับแต่ว่าก็คือมันก็ห่างๆแล้วก็ใส่อ่าแผ่นยิบซ้ำเนาะ แผ่นแผ่นยิบซ้ำบอร์ด
ที่จริงเฮ็ดอันเพิ่มขนาดทั้งอันได้เครื่องเดียวฝนมาก่อนทางนี้มันสิต่ำกว่าเนี่ย
อืม อืม
ก็เลยไล่เก็บทางนี้ก่อน ตัวนั้นก็สิเฮ็ดบางๆนิดนึงแล้วก็ฉาบรอบสุดท้ายคืออ่าฉาบอีกรอบนึงคือแกบกับดิน
บ้านนี้ อ่ะ
บางๆแล้วก็ฉาบละเอียด
ฉาบละเอียดแล้วก็
แล้วก็ค่อยพ่น
พ่นน้ำยาประสาน
คือตัวนี้เอามาอัดให้มันแข็ง
อันนี้เอามาเพิ่มระดับให้มันให้มันเพิ่มความหนา
เพราะว่า ดินเทิงๆเป็นทรายแล้วตอนนี้ นี่
อ่าเพราะว่ามันบ่มีอ่ามันบ่มีน้ำยาประสาน
เพราะมันถือกถือกฝนนั่นพวกอันนั้นก็ชะล่างไปแล้ว
คือพ่นน้ำสะ พวกอ่าขี้แกบขี้แกบมันจะมีขี้แกบแล้วก็มีเฟืองเนาะ ที่อยู่ใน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 ขี้ดิน โอ้ยเบิ่งบรรยากาศรอบๆครับพี่น้อง อันนี้บ้านของอ่าน้องชิตังนะครับ เป็นบ้านอาเพิ่นนะครับ อันนี้เป็นโรงสีเก่า เป็นเผาขยะนะครับ เผาขยะ ทางนี้เป็นทุ่งนา เบิ่งครับผม เบิ่งทุ่งนา ทุ่งนา โอ้ย บรรยากาศ
เอาลงไปด้วยเด้อ
พุ่น ชมวิว เป็นภูเขาอ่า มันจะบ่เห็นเป็นภูเขาคักนะครับเพราะเพราะว่ามันมีก้อนเมฆ อ่ามากบเกลื่อนมันนะครับ เป็นภูเขาที่เฮาขึ้นไปเมื่อกี้นี่แต่ว่าก็บ่รู้ว่ามันอยู่จุดใด ผมว่าธาตุอยู่จุดใดเดี๋ยว
อยู่มุมทางซ้ายนะ
มุมทางซ้ายทางซ้ายสุดพุ่นบ่
ต้นไม้น่าจะบังอยู่
ฮะ บ่ต้นเอ่อบ่ตำแหน่งเพิ่นไหม
ฮะ
ตำแหน่งอยู่มองตำแหน่งอ่ะ
ถ้ามองจากตรงนี้บ่เห็น
ไม่ไม่ไม่ต้องเห็นบอกว่าไม่ต้องเห็นพระธาตุแต่ว่าอ่าเพิ่นองค์พระธาตุจุดจุดเห็นไหม
พอเห็นต้นไม้ทางซ้ายมือพอบ่ เลื่อนมา
ไหน
มุมมุมต้นไม้บังอยู่นี่
อ๋อ มุมนี้ใช่ไหม
แม่น ถ้าเราไปนั่งอยู่ม้าหินอ่อนมันสิเห็น
อ๋อมัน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 จะตรงนั้นมันจะ เอ่อมีภูเขาที่สูงขึ้นมาอีกกันบ่ อ๋อ จะอยู่อยู่แถวนี้นะครับผม ตัวตัวหน่วยนี่บ่แม่น ก็ก็จะที่ว่าอยู่อยู่แถวต้นไม้ตรงตรงนี้
ใครอ่ะ
โอ้โห
รับให้ว่าดี
ป๊าด
จะอ่อนมั้ง
ไปล่ะน้าอ๋อม
บ้านนะครับผม อ่าอันนั้นก็เป็นหลานน้อยภูพิงเมื่อนี้หลานน้อยทั้งสามก็จะนอนอยู่น้ำกันนี่แหละนะครับ นะครับ อ่าภูพิงภูตะวันแล้วก็ใบเตยเนาะ ก็จะนอนอยู่ที่นี่ ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว อ่ะอันนี้ไฟโซลาร์เซลล์ยังมันบ่ทันเปิด อันนี้ก็
ฟ้าตัวนี้
ทางนี้มินตากำลังจะ มาซอยสไลด์หมูนะครับ ซื้อหมูมาหนึ่งกิโล
ตอนใหญ่ๆคำใหญ่ๆ
เออโอ้แต่ว่ามันซอยง่ายปะ เข่าปะ
บ่ค่อยเข้ากันเลย
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวทำหาหิน เอาหินเดี๋ยวจะฝนให้ ซื้อหมูมาอ่าหมูอ่า เนื้อ อ่า หมูเนื้อโลนึงแล้วก็หมูสามสันเส้นหนึ่งนะครับสองร้อยเก้าสิบบาทครับ แล้วก็พร้อมกับเนี่ย ผัก มีผักมีน้ำจิ้มนะครับมีผักมีน้ำจิ้มมีวุ้นเส้น ครับ
มันตอนใหญ่ๆเลย
อะไรคะ ฮะ นี่คือ ฮะส่องดูป่ะ อุ้ยมันเป็นรังนกเหรอ อุ้ยมืดแท้ รังนกดิเนี่ย วะ <laughs> มีรังนกมาอยู่
คือบนต้นไม้
อยู่บนต้นไม้
ไม่มีรังนก
อืม
ไม่มีรังนกเยอะแยะเลย
อืม
มีรังนกด้วย จิ๊บ
ห่วย
ซิ
ตอนนี้อยู่กับหลานนะครับ จะค่ำแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ภาพเบิงบรรยากาศบ้านสวนสองภูบ้านโคกอีโดยนะครับ ผมก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับ ผมเจอกันคลิปต่อไป ผมละกะหลานน้อยภูตะวัน ปิดปิดคลิปให้หน่อย สำหรับมื้อนี้
สวัสดีค่ะ หนูอยากปิดคลิปเองอะ